สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับแผนการจ่ายค่าตอบแทนยูซาน่ากันนะคะ ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่ายูซาน่านั้นมีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ในส่วนของแผนการจ่ายค่าตอบแทนนั้นก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ 6 วิธีการในการสร้างรายได้กับยูซาน่ามีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ 1 ก็คือคอมมิชชั่นรายสัปดาห์นะคะ ซึ่งตรงนี้ยูซาน่าจ่ายสูงถึง 20% จากคะแนนของลูกค้าหรือว่าสมาชิกในทีมของเรานั่นเองนะคะ 2 ก็จะเป็น Matching Bonus ตลอดชีพ ซึ่งรับสูงสุดที่ 15% จาก Pacesetter ที่เราแนะนำโดยตรง 3 ก็จะเป็นโบนัสผู้นำหรือว่า Leadership Bonus นะคะ ซึ่งเป็นส่วนแบ่งโบนัสประจำสัปดาห์ 3% จากยอดขายทั่วโลกนะคะ ที่จ่ายให้กับผู้นำตั้งแต่ Gold Director ขึ้นไป 4 ก็คือการขายปลีก ซึ่งก็คือการรับส่วนต่างระหว่างราคาสมาชิกและราคาขายปลีกนั่นเองนะคะ 5 ก็จะเป็นโปรแกรมจูงใจหรือว่า Incentive ซึ่งก็ได้แก่ทริปท่องเที่ยวสุดหรูหรือว่ารางวัลพิเศษอื่นๆที่บริษัทยูซาน่าจัดทำโปรแกรมขึ้นมานะคะ 6 ก็จะเป็น Elite Bonus ซึ่งตรงนี้เป็นโบนัส 1% จากยอดขายรวมในแต่ละไตรมาสนะคะ ที่มียอดขายรวมกันทั่วโลก ซึ่งยูซาน่าจะนำมาแบ่งจ่ายให้กับผู้นำที่ทำรายได้สูงสุด 50 ท่านแรกนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อแรกที่เป็นรายได้หลักของยูซาน่าเลยนะคะ นั่นก็คือคอมมิชชั่นรายสัปดาห์ เราดูกรณีที่เปิด 1 ศูนย์ธุรกิจนะคะ ว่าเรารับรายได้อย่างไร เริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของเราก็คือทีมคุณจิวนะคะ ฝั่งขวาก็คือทีมคุณบ๊อบ ในสัปดาห์นี้สมมุติว่าทีมคุณบ๊อบมีคะแนนมา 1,500 นะคะ ทีมคุณจิวมาที่ 2,500 คะแนน GSV ก็คือคะแนนกลุ่มนะคะ คะแนนรวมทั้งหมด ยูซาน่าก็จะนำคะแนนฝั่งที่เป็นคะแนนน้อยสุดนะคะ ในที่นี้คือทีมคุณบ๊อบที่มีคะแนนอยู่ 1,500 คะแนนก็จะคูณด้วย 20% นะคะ ก็จะได้ 300 CVP CVP ก็คือคะแนนคอมมิชชั่นนั่นเอง ซึ่งจะมาคูณด้วย 33 ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทที่ยูซาน่าคิดอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็จะได้ 9,900 บาทนั่นเองนะคะ ส่วนคะแนนที่เหลือหลังจากที่เราหักทางด้านคุณบ๊อบไปแล้ว 1,500 คะแนนนะคะ ก็จะเหลือคะแนนอีก 1,000 คะแนนฝั่งคุณจิวที่ซึ่งยูซาน่าจะยกไปใช้คำนวณค่าคอมมิชชั่นให้เราในสัปดาห์ถัดไปโดยที่ไม่ตัดทิ้งนะคะ ยอดเยี่ยมมาก เรามาดูคะแนนที่คำนวณรายได้ต่อศูนย์นะคะ ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดกรณีที่เราเปิด1ศูนย์ธุรกิจนะคะ คะแนนต่ำสุดที่ใช้ในการคำนวณก็คือ 125 คะแนนนะคะ ซึ่งจะมีคอมมิชชั่นอยู่ที่ 825 บาทต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ คะแนนสูงสุดยูซาน่าจะใช้คะแนนอยู่ที่ซ้าย 5,000 ขวา 5,000 นะคะ ต่อ 1 สัปดาห์ คอมมิชชั่นของเราก็จะอยู่ที่ 33,000 บาทนั่นเองนะคะ ต่อ 1 สัปดาห์ ดังนั้นหากเราคำนวณเป็นเดือนรายได้ข้อนี้นะคะ คอมมิชชั่นรายสัปดาห์จะอยู่ที่ 132,000 บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกรณีที่เราเปิด 3 ศูนย์ธุรกิจกันบ้างนะคะ ว่าเรารับรายได้คอมมิชชั่นรายสัปดาห์กันอย่างไร เราเปิดมา1ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้น BC 01 02 03 ก็คือตัวเราหมด แล้วก็สมมุติว่าฝั่งซ้าย 02 ของเรานะคะ ทั้งทีมเนี่ยมีคะแนนมา 750 คะแนน ฝั่งขวานะคะ มา 750 คะแนนเหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราสมมุติให้ดู ง่ายๆนะคะ เราใช้ตัวเลขนิดเดียวคะแนนนิดเดียวเพื่อมาคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้ดูว่าเราจะได้ค่าคอมประมาณเท่าไหร่นะคะ ในการคำนวณรายได้ยูซาน่าก็จะนำ 750 นะคะ ซึ่งปกติฝั่งที่น้อยที่สุดมาคำนวณที่ 20% นะคะ เราก็จะได้ 150 คะแนนคูณด้วย 33 ก็คือ 4,950 บาทนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สมมุติว่าทางด้าน 03 ของเรานะคะ ฝั่งขวาเรามา 750 คะแนน ฝั่งซ้าย 03 ก็มา 750 คะแนนเหมือนกันนะคะ คำนวณค่าคอมมิชชั่น 20% ก็จะได้ที่ 150 คะแนน 4,950 บาทเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ 01 ของเราซึ่งอยู่ข้างบนเนี่ยก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปเช่นเดียวกัน จะได้รับเท่าไหร่คะ เราก็จะเอาคะแนนนะคะใต้ 02 ทั้งหมด ในที่นี้ก็คือ 1,500 นะคะ คะแนนใต้ 03 ทั้งหมด 1,500 มาคำนวณค่าคอมมิชชั่น คูณด้วย 20% เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะได้อยู่ที่ 300 คะแนนนะคะ ก็คือ 9,900 บาทนั่นเองนะคะ สมมุติว่าเรามีรายได้แบบนี้ทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ เราก็จะมีรายได้ 010203 นะคะ รวมกันแล้วก็จะอยู่ที่ 19,800 บาทนั่นเองนะคะ ถ้ารายได้สม่ำเสมอทั้งเดือนเลย 4 สัปดาห์รวมกันก็จะอยู่ที่ 9,200 บาทนะคะจากคะแนน 1,500 คะแนนทั้งสองฝั่งเลย ทีนี้เพื่อจะให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะว่า 10 กับ 20 ในเรื่องของคอมมิชชั่นรายสัปดาห์เนี่ยต่างกันยังไง มาดูกันเลยนะคะ หน้านี้เราดูไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่ที่เราเปิด 10 ธุรกิจนะคะแล้วก็ตัวอย่างนี้ก็คือเปิด 30 ธุรกิจ จะเห็นได้ว่า กรณีเปิด 10 ธุรกิจซ้ายขวาเนี่ยเรามา 1,500 คะแนนเท่ากันเลยเห็นไหมคะ เราเปิด 30 ทีมด้านล่างเราซ้าย 1,500 นะคะขวาก็ 1,500 คะแนนเหมือนกันเลยจะเห็นว่าคะแนนทีมซ้ายแล้วก็ทีมขวาเท่ากันเลยนะคะต่างกันที่เราเปิด 10 กับเราเปิด 30 และในส่วนของรายได้เมื่อสักครู่เราเห็นอยู่แล้วนะคะกรณีที่เราเปิด 10 เนี่ยรายได้ เราก็จะรับอยู่ที่ 9,900 นะคะถ้ารวมกันแล้ว4 สัปดาห์ 39,000 แต่พอเราเลือกเปิดเป็น 30 นะคะเรามาวางคะแนนในสายงานนะคะทั้ง4สายงานปุ๊บเนี่ย รายได้ค่าคอมมิชชั่นเรียกว่าทวีคูณเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการเปิดศูนย์ธุรกิจในตอนที่เราเลือกตอนแรกเนี่ยสำคัญมากนะคะเรามีเวลา 6 สัปดาห์จากการปรับจาก 10 เป็น 30 ถ้าหากใครทำได้ก็ลองใช้ความพยายามนะจะเห็นว่ามันคุ้มค่าจริงๆค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ากรณีที่เราเปิด 30 แล้วคะแนนเนี่ยมาเต็มทุกสัปดาห์เลยนะคะให้มองภาพง่ายๆว่าวันนี้ 02 นะคะ คะแนนมา 5,000 ใต้ 03 มา 5,000 ศูนย์ที่1ศูนย์ที่ 1 ของเรานะคะก็คือทำ2สายเนี่ยเรา max ละนะคะคะแนนซ้าย 5,000 ขวา 5,000 เราเรียกว่า maximum นะศูนย์ที่1 max ก็คือทำ2สายรายได้อยู่ที่ 132,000 บาทต่อเดือนนะคะ แต่ถ้าสายที่ 3 เรามาอีกสายหนึ่งเรา max 3สายเลย 5,000 3 สายรายได้เราอยู่ที่ 264,000 บาทต่อเดือนอันนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นรายสัปดาห์นะคะที่จ่าย 20% แล้วก็ศูนย์ที่ 3 อีกสายหนึ่งมาอีก 5,000 คะแนนก็จะทำให้เราเปิด 3 ศูนย์ธุรกิจเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรา max หมดเลยเนี่ยนะคะ4สายงานจะรับอยู่ที่ 396,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะคะนี่คือรายได้คอมมิชชั่นรายสัปดาห์ 20% ซึ่งเป็นข้อแรกนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การเพิ่มศูนย์ธุรกิจเมื่อสักครู่จะเห็นว่าเรามีคะแนน max นะคะซ้าย 5,000 ขวา 5,000 นั่นคือ maximum แต่ยูซาน่าเราไม่ได้หมดแค่3ศูนย์ธุรกิจเท่านั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ ศูนย์ธุรกิจใดก็ตามนะคะที่ max ซ้าย 5,000 ขวา 5,000 ปุ๊บเนี่ย ยูซาน่าก็จะให้เราเปิดศูนย์ธุรกิจใหม่เพิ่มประตูรับเงินได้เพิ่มทันทีอีก1ศูนย์ max อีกครั้งก็จะเพิ่ม เพิ่มศูนย์ใหม่ได้อีก1ศูนย์ในที่นี้ก็คือ max 01เนี่ย max 2ครั้งเราก็จะได้ศูนย์ที่4แล้วก็ศูนย์ที่5เข้ามานะคะ เช่นเดียวกันเมื่อองค์กรเราโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ02ก็อาจจะ max ได้บ้างนะคะ02 max เราก็มี06เข้ามานะคะ07เข้ามา03 max ได้ไหม03ก็ max ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นซ้าย 5,000 ขวา 5,000 เมื่อไหร่ของแต่ละศูนย์เราก็ เปิดศูนย์ใหม่ได้ทันทีนะคะและแต่ละศูนย์ก็สามารถ maximum เพิ่มศูนย์ได้ไม่จำกัดนะคะ04 05 06 07 08 ที่เราเปิดใหม่ก็สามารถ max แล้วก็เปิดศูนย์ใหม่ได้เรื่อยๆนั่นหมายถึงว่ารายได้ที่ยูซาน่าไม่จำกัดนั่นเองนะคะที่สำคัญก็คือลักษณะการ max แบบนี้เนี่ยจะเกิดการสลับการเป็น upline กับ downline กันตอนแรกเราอยู่ข้างบนเมื่อเรา max ปุ๊บศูนย์ใหม่ของเราก็จะลงไปอยู่ใต้ downline เราทำที่ศูนย์ด้านล่างนะคะคะแนนก็ช่วยผลักดันคะแนน downline เราขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นแผนแบบนี้หายากนะคะมีที่ยูซาน่าเท่านั้น ทีนี้เรามาดูข้อถัดไปในเรื่องของ Matching Bonus ตลอดชีพนะคะ Matching Bonus ตลอดชีพเนี่ยเราจะทำคุณสมบัติ ภายใน 8 สัปดาห์นะคะซึ่งใช้เวลาประมาณ 56 วันนั่นเองนะคะเรามาดูว่าการทำคุณสมบัติมีอะไรบ้างอันแรกก็คือตำแหน่ง PPP P 3 ตัวนะคะเราเรียกว่า Premier Platinum Preceptor ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะรับ Matching สูงสุดอยู่ที่ 15% นะคะการทำคุณสมบัติก็คือเราแนะนำนักธุรกิจหรือว่าผู้บริโภคอย่างน้อยเนี่ยให้ได้4คนนะคะแต่ละคนก็มียอดซื้อขั้นต่ำเนี่ย100คะแนนแล้วก็รวมกันแล้วเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 1,600 คะแนนนั่นเองนะคะ2ก็คือ กรณีที่เราทำคุณสมบัติเป็น PP P 2 ตัวนะคะ Platinum Preceptor ตรงนี้รับ Matching สูงสุดอยู่ที่ 10% นั่นเองการทำคุณสมบัติก็คือแนะนำผู้บริโภคหรือนักธุรกิจอย่างน้อย2คนมีคะแนนซื้อขั้นต่ำ100คะแนนนะคะแล้วก็คะแนนรวมกันอย่างน้อย800คะแนนนั่นเองนะคะ ทีนี้สมมุติว่านะคะสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นทั้ง PPP หรือว่า PP นะคะก็จะมี ตำแหน่งเป็น Associate หรือว่าเป็นนักธุรกิจอิสระทั่วไปถามว่า Matching Bonus ได้ไหมก็ยังได้อยู่นะคะรับ Matching สูงสุดที่ 5% นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเราเนี่ยยังแนะนำผู้บริโภคหรือว่านักธุรกิจไม่ครบ800คะแนนนั่นเองนะคะ ซึ่งในการทำคุณสมบัติ Matching Bonus ตลอดชีพสำคัญมากนะคะเราทำครั้งเดียวแล้วก็จบเลยแต่ถ้าเรายังทำไม่ ครบใน 56 วันสามารถทำต่อได้แต่ก็เรียกว่าเป็นรายปีแล้วนั่นหมายถึงว่าพอปีถัดไปเราก็ทำคุณสมบัติสปอนเซอร์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อรับ Matching ตามที่บอกไปก็คือ 15% 10% แล้วก็ 5% นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการรับ Matching Bonus นะคะ การรับ Matching Bonus จะรับจาก downline ของเราที่มีคุณสมบัติเป็น PPP P3 ตัวกับ P2 ตัวนะคะ เพราะนั้น เราสปอนเซอร์ทีมงานเข้ามาเราก็พยายามช่วยให้เขาหรือว่าแนะนำเขาสอนงานเขานะคะเพื่อทำคุณสมบัติให้เป็น PPP หรือว่า PP ให้ได้นะคะเพื่อจะได้รับ Matching Bonus นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ เราจะยกกรณี downline 2 คนนะคะที่มีรายได้รายสัปดาห์ 100,000 บาทเท่ากัน นะคะ เราลองดูนะคะฝั่งซ้ายมือของเราก็คือช่องซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคุณสมบัติของ downline ส่วน ซีกขวามือนะคะคุณสมบัติของตัวเรานะคะเราจะได้รับเท่าไหร่เรามาลองดูกันค่ะ นะคะคุณสมบัติของเรามีอะไรบ้าง สมมติว่าตัวเราเป็น PPP P3 ตัว P2 ตัว หรือว่าเราเป็น Associate นะคะ1คือดูที่ตัวเราก่อนนะคะว่าเราจะรับเท่าไหร่ 2 ไปดูที่ downline นะคะถ้า downline คนนั้นเป็น P3 ตัวเหมือนกันคือเราเป็น PPP แล้วก็ downline ก็เป็น PPP ก็คือ Premier Platinum Pacesetter ตำแหน่งเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราจะรับ Matching Bonus อยู่ที่ 15% นั่นหมายความว่ารายได้ downline เรา 100,000 รายได้รายสัปดาห์ของ downline เราคนนี้ 100,000 บาท ยูซาน่าจะจ่ายให้เรา 15,000 บาทนั่นเองนะคะ กรณีที่เราเป็น P2 ตัวนะคะแล้ว downline เราเป็น 3 ปี Matching Bonus ก็จะจ่ายที่ 10% 10% 100,000 ก็คือ 10,000 บาทนั่นเองนะคะทีนี้กรณีที่เราเป็น Associate แต่บังเอิญ downline เราเป็น PPP นะคะก็จะรับอยู่ที่ 5% หรือ 5,000 บาทนั่นเองนะคะอย่างน้อยยูซาน่าก็ยังจ่าย Matching ให้เรานะคะ ทีนี้เรามาดูกรณีที่ downline เราเป็น Platinum Pacesetter บ้างก็คือ P2 ตัวนั่นเองนะคะ หากเราเป็น P3 ตัวทีมงานเราเป็น P2 ตัว นะคะเราจะรับ Matching Bonus ที่ 10% นะคะก็คือ1 บาท 10,000 บาท แต่ถ้า PP เหมือนกันเลยนะคะ PP Platinum Pacesetter เหมือนกันก็จะรับที่ 5% หรือว่า 5,000 บาท กรณีที่เราเป็น Associate นะคะไม่เป็นทั้ง P3 P2 แต่ downline เราเป็น PP บริษัทยูซาน่าก็ยังจ่ายให้เรา 2.5% downline มีรายได้100,000 บาทยูซาน่าจ่ายให้เรา 2,500 บาทก็ถือว่ายังได้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูรายได้ข้อนี้กันบ้างนะคะ ก็คือ Leadership Bonus นั่นเอง 3% จากยอดขายทั่วโลก ซึ่งจะคำนวณจากศูนย์ธุรกิจของเราที่ Max นะคะในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ศูนย์ของเรา Max เนี่ยเราเป็น Gold แล้วเนี่ยเราจะได้รับแชร์เป็นรายสัปดาห์นะคะ1แชร์ของยูซาน่าปัจจุบันอยู่ที่ประมาณอย่างต่ำก็คือ 6,000 6,000 กว่า ก็คือเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ซึ่งเราจะเอาตัวเลข 6,000 มาคำนวณเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขึ้นตำแหน่งตั้งแต่ Gold Director ขึ้นไปแล้ว มูลค่าของแชร์ 3% มันเยอะมากๆเลยค่ะ เราไปดูกันนะคะ สมมุติว่าวันนี้นะคะศูนย์ที่ 1 ของเรา max เราก็จะได้รับ 1 แชร์นะคะ รวมค่าแชร์ก็คือเราได้ 1 แชร์ ต่อสัปดาห์ก็คือ 6,000 บาท นะคะ 1 เดือนเราก็คำนวณไป 6 4 24 นะคะ ทีนี้ถ้าศูนย์ที่ 2 ของเรา max บ้างนะคะยูซาน่าไม่ได้จ่ายให้เรา 2 แชร์นะคะยูซาน่าจะจ่ายเป็นอัตราก้าวหน้าคือ 1 บวกกับ 2 ก็คือ 3 แชร์นั่นเอง รายได้ต่อสัปดาห์เราเพิ่มมาเป็นที่ 18,000 ทีนี้ ถ้าศูนย์ที่ 3 เรา max บ้างนะคะศูนย์ที่ 3 เรา max บ้าง เหมือนเดิมค่ะยูซาน่าคำนวณอัตราก้าวหน้าเลย1บวก2บวก3ก็จะกลายเป็น 6 แชร์นะคะรายได้ต่อสัปดาห์ 36,000 จากข้อนี้นะคะ อันนี้เนี่ยถ้า3 max แล้วเนี่ยก็คือประมาณ Emerald Director แล้วนะคะ เพราะนั้นแชร์จากข้อนี้เฉพาะแชร์ต่อเดือนก็แสนกว่าบาทแล้วค่ะ Emerald Director นะคะเรามาดูที่ Max 40 กันบ้างนะคะ ขึ้นมาที่ Diamond อัตรา ของแชร์ก็จะก้าวหน้ามากๆ1บวก2บวก3บวก4นะคะ ก็จะเป็น10 แชร์ 60,000 บาทต่อสัปดาห์ 200,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะตำแหน่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ5 max ก็บวก1 2 3 4 5 รวมเป็น 15 แชร์ 90,000 ต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็ศูนย์ธุรกิจอย่างที่เราบอกเมื่อกี้จากภาพที่เราดูไปในเรื่องของการเพิ่มศูนย์ธุรกิจได้ ไม่มีจำกัดนะคะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์ของเราก็จะแม็กได้เรื่อยๆนะคะไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเลือกที่จะกำหนดของรายได้ของเราได้นะคะว่าเราจะอยู่ที่ประมาณไหนเป็นที่พอใจของเรานะคะ ทีนี้เรามาดู สรุปให้เห็นกันอย่างชัดเจนนะคะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเปิด 10 กับ 30 เนี่ยมันมีอะไรที่ต่างกันบ้างนะคะมาดูกันกรณีที่เราเปิด 10 อย่างที่บอกนะคะ BC 01 ก็คือเราซ้าย 5,000 ขวา 5,000 นะคะเราได้ 33,000 นะคะแล้วเราก็ได้ 0405 มาก็คือศูนย์ที่เปิดใหม่ได้นั่นเองนะคะแม็กเราได้ศูนย์ใหม่ กรณีที่เราเปิด 30 นะคะเราแม็กซ้าย 5,000 ขวา 5,000 เหมือนกันเลยค่ะ นะคะเราก็ได้0405มา เหมือนกัน นะคะ ทีนี้สมมติ04เรานะคะแม็กบ้างเราก็ได้ศูนย์ธุรกิจเพิ่มมาอีก2ศูนย์นะคะเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ามาที่02นะคะเราเพิ่มแค่ สายงานเดียวเราแม็กขึ้นมาทันทีนะคะเราเพิ่มได้อีก2ศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะ03เรามีอยู่แล้ว1ฝั่ง นะคะเราก็แม็กแล้วก็เพิ่ม0ได้อีก2ศูนย์นั่นเอง นะคะ จะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยสรุปแล้วเราทำสายงานที่4สายงานเท่ากัน เมื่อสักครู่จะเห็นนะคะว่าสายใหม่ที่เราวางลงไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย4สายงาน A B C D นะคะ4สายงานเนี่ยเราทำเท่ากันเลยเพียงแต่เราเปิด10กับ30เพราะนั้นการวางสายงานก็จะต่างกันผลลัพธ์ที่ได้ก็ต่างกันวันนี้เราสรุปได้ว่ากรณีที่เราเปิด10นะคะรายได้รายสัปดาห์นะคะสูงสุดจะอยู่ที่ 66,000 บาท นะคะแต่ถ้าเกิดเราเปิดเป็น30จะอยู่ที่ 99,000 บาทนะคะ แล้วก็ศูนย์ธุรกิจเรานะคะ ทำ4สายงานถ้าเราเปิด10ตอนแรกเราจะขยายศูนย์ได้ทั้งหมดแค่5ศูนย์เท่านั้นเองนะคะประตูรับเงินเราเปิดได้แค่5ศูนย์เท่านั้นเองทั้งที่ทำงานเท่ากัน นะคะแต่ถ้าเราเลือกเปิดแบบ30จะเห็นว่าประตูในการรับเงินของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะถึง90ด้วยกันเพราะนั้นโอกาสในการรับของรายได้ของเราก็ย่อมมากกว่านั่นเองนะคะก็จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าวันนี้หากทำได้นะคะพยายามปรับให้เป็น30ภายใน6สัปดาห์นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโปรแกรม Auto Order กันบ้างนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในธุรกิจยูซาน่าเนี่ยเราสามารถมั่นคงและเกษียณได้ด้วยโปรแกรม Auto Order นะคะโปรแกรม Auto Order ก็คือการที่ ยูซาน่า ให้สมาชิกของเรานะคะเลือกรักษายอดนะคะแต่ละคนก็จะครบ4สัปดาห์ไม่พร้อมกัน นะซึ่งการซื้อสินค้าราคา Auto Order ก็จะถูกกว่าราคาสมาชิก 10% นั่นเองเพราะนั้นในการรักษายอดของแต่ละคนเราก็จะรักษายอดเมื่อครบ4สัปดาห์ซึ่งสมาชิกแต่ละคนนั้นไม่พร้อมกันขึ้นอยู่กับว่าสมัครสัปดาห์ไหนก็นับไปครบ4สัปดาห์สัปดาห์ที่5เราก็รักษายอดแล้วก็ตั้ง Auto Order นั่นเองนะคะเราลองมาดูตัวเลขง่ายๆกันจากการที่ทีมของเรามี Auto Order นะคะในแต่ละสัปดาห์ ยกตัวอย่างง่ายๆว่าสัปดาห์นี้ทีมซ้ายเรามา5คนขวา5คนนะคะเพราะนั้นเราจะมีคะแนนซ้าย500ขวา500รายได้ต่อสัปดาห์ 3,300 นะคะนี่แค่ซ้าย5ขวา5นะคะรายได้ต่อเดือน 13,000 แล้วค่ะ แค่สมาชิกซ้าย5คนขวา5คนนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าสมาชิกเพิ่มเป็น10ซ้าย10ขวา10คะแนนก็ตามมาค่ะพันซ้ายพันขวา 6,600 ต่อสัปดาห์ 26,400 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วถ้าเพิ่ม 20 ล่ะ องค์กรโตเรื่อยๆ ไม่ได้มีแต่ทีมในสายงานเรานี่ ทีมงาน downline เราก็ขยายองค์กรเหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดก็จะขึ้นตรงมาที่ ทีมของคุณมาที่ตัวคุณนั่นเองนะคะ ซ้าย 20 ขวา 20 เป็นไงคะคะแนน ซ้าย 2,000 ขวา 2,000 13,000 ต่อเดือนก็ 50,000 กว่าแล้วนะคะ แค่ 20 คนซ้าย 20 คนขวา ถามว่าวันนี้สมาชิกเรามีโอกาสอยู่ทั่วประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ 20 คนนี้มันไม่ยากเลยนะคะ แค่ 20 คนซ้าย 20 คนขวานี่เราเดือนละ 50,000 กว่าแล้วนะคะ แล้วถ้า 30 ล่ะ นะคะรายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาที่ 50 ซ้าย 50 ขวา นั่นหมายความว่าคะแนนเรา maximum แล้วนั่นเอง ก็คือศูนย์ธุรกิจ maximum จาก auto order ซ้าย 5,000 ขวา 5,000 33,000 บาท ต่อสัปดาห์ 132,000 บาทต่อเดือน maximum โดยที่คะแนนใหม่ยังไม่มาเลยนะคะ นี่คือคะแนน auto order จากซ้าย 50 คนขวา 50 คนทำให้เรารับรายได้อยู่ที่ 132,000 บาทต่อเดือนได้แล้วนะคะ ทีนี้ เมื่อใดก็ตามนะคะที่ศูนย์ธุรกิจศูนย์ไหนก็ตามของเราที่ max ด้วยคำสั่งซื้ออัตโนมัติ หรือ max ด้วย auto order เนี่ยยูซาน่าจ่ายโบนัสเพิ่มให้เรา 25% ต่อสัปดาห์ค่ะ นะคะก็คือ 8,250 บาทต่อสัปดาห์นั่นเอง รายได้ต่อสัปดาห์ของเรานะคะที่เรารับอยู่แล้วตอนที่เรา maximum เนี่ยก็ 33,000 บวกกับ 8,000 นะคะก็จะเป็น 40,000 กว่าบาทอยู่แล้วต่อสัปดาห์นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อรวมรายเดือนแล้ว เราก็จะมีรายได้อยู่ที่ 165,000 บาทต่อเดือนนั่นเอง นะคะนี่คือรายได้ของ รายสัปดาห์ 20% บวกกับ คำสั่งซื้อ auto order นะโบนัสพิเศษจาก auto order นะคะเป็นโบนัสที่เพิ่มขึ้นมาอีก 25% เกือบ 200,000 แล้วเห็นไหมคะ นี่เราแค่ max แค่ศูนย์เดียวนะคะ ถ้าศูนย์อื่นเรา max อีกเราก็ลองคำนวณรายได้ตามกันดูค่ะนะเรามาดูตรงที่ตารางรายได้กันเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า รายได้นะคะตั้งแต่ Gold Director ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีโอกาสรับแชร์เมื่อไหร่ก็ตามที่ max แชร์ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราดูรายได้ตรงนี้เนี่ยช่องตารางนี้จะเป็น ตัวเลขนะคะของ ค่าคอมมิชชั่นรายสัปดาห์โบนัส 3% แล้วก็ auto order โบนัสนะคะซึ่งรวมกันแล้วลองสรุปกันเริ่มต้นที่ตั้งแต่ Gold เนี่ยถ้าคุณ max ทุกสัปดาห์ต่อเนื่องเนี่ยก็ประมาณเกือบ 200,000 นะคะ 189,000 บาท อันนี้ยังไม่รวม matching bonus นะคะ ยังไม่ได้รวมเข้ามา นะคะเราขึ้นไปที่ Ruby 400,000 กว่าต่อเดือน Emerald รายได้ 600,000 กว่าต่อเดือน Diamond นะคะตอนนี้เราในประเทศไทยก็มี Diamond หลายคนแล้วนะคะ 900,000 บาท 900,000 กว่าบาทต่อเดือนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการรับรายได้ของยูซาน่านั้น ไม่จำกัดอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเราจะพอใจตรงจุดไหนแล้วก็ดูแลองค์กรไปเรื่อยๆนะคะนั่นบ่งบอกว่าการทำธุรกิจยูซาน่านั้นเกษียณได้จริงแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ แล้วถามว่าสำเร็จกับยูซาน่าได้อย่างไรนะคะวันนี้ง่ายๆเลยเราเริ่มต้นตัดสินใจ อันดับแรกเลยต้องตัดสินใจก่อนเข้าร่วมธุรกิจยูซาน่านะคะหลังจากนั้นเลือกเปิดศูนย์ธุรกิจเลยว่าจะเปิด 10 30 จากแผนการตลาดที่ ทุกท่านได้ดูมาแล้วนะคะก็จะช่วยให้ตัดสินใจได้ว่าวันนี้เนี่ยทุกท่านจะเลือกเปิดศูนย์แบบไหนเอาที่เราพร้อมนะคะว่าเราพร้อมที่จะเปิด1หรือเปิด3ไม่พร้อมเปิด1ก่อนและพยายามเปิดเป็น3ศูนย์ให้ได้ภายใน6สัปดาห์นะคะหลังจากนั้นทำยังไงต่อก็ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ดูแลครอบครัวต่อเนื่องอย่างน้อย6เดือนเพื่อให้เห็นผลนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ให้เห็นผลด้วยตัวเองอย่างที่บอกว่า ตัวเราและครอบครัวจะเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่เราจะไปแนะนำธุรกิจหรือแนะนำผลิตภัณฑ์ได้นะคะ 4 เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังตามคำแนะนำของทีมวันนี้ในทีมเรา STI Thailand เรามีผู้นำที่ประสบความสำเร็จมากมายที่ทำธุรกิจในรูปแบบในวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็มั่นคงจริงๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะทีนี้สุดท้ายถามว่าทำยังไง เราก็แนะนำคนที่คิดเหมือนเรานะคะเราลองดูซิว่ามีใครที่คิดเหมือนเราบ้าง 2-4 คนหลังจากนั้นนะคะส่งต่อวิธีการทำงานที่เราเรียนรู้มาแล้วให้กับทีมงานนะคะรวมทั้งถ่ายทอดความคิดที่ถูกต้องไปกับทีมงานใหม่ของเรา ทำแค่นี้เองค่ะทำสม่ำเสมอเชื่อว่าในที่สุดเราก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองตราบที่เรายังไม่ล้มเลิกจากธุรกิจยูซาน่าไปค่ะ นะคะทั้งหมดนี้ก็คือ แผนการจ่ายค่าตอบแทนยูซาน่านะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากที่ดูแผนแล้วจะทำให้ทุกท่านมั่นใจได้มากขึ้นและจะใช้ โอกาส นี้นะคะที่ได้รับฟังข้อมูลของยูซาน่าเป็นเครื่องมือหรือเป็นยานพาหนะพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จตามความต้องการ นะคะในชีวิตของแต่ละท่านได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ